ไปหาสาวๆคนอื่นเนาะแบบแบบมันจะมีคนใจดีหรือเปล่าวะเมืองเนี้ยไอ้เหี้ยแป๊บนึงขอไปซื้อหน้ากากก่อนมันน่าจะแบบมีคนใจดีอยู่ เอาจริงอะ อืมอืมอืมนี่แหละ โอเค ปึ๊บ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  โอเค โอเคจะเจอโอเค ซื้อได้หลายอันเนาะ หนึ่ง ใจเย็นครับใจเย็นใจเย็นใจเย็นอย่าอย่าว่ากันเลยพี่พี่ชายอย่าทะเลาะกันเลยครับ รักกันไว้พี่อ้าวกูอื้อหือปรืดมาเลย อี
ไม่กล้าพิมพ์ไม่ได้มาช่องพี่นานเห็นหลอดเมืองขอญาตพิมพ์สวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่ ปุ่มวายกูมันมีปัญหาอีกแล้วโอ้ยปาเกตเตอร์ปาเกตเตล่าปาเกตเตอร์ปาเกตเตล่า เปลี่ยนไว้ตัวอื่นอ่ะ อืม โอเคเออ โอ้ยไม่ได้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  โอเคแล้วกูก็ปรับใหม่ ปึ๊บ อ่ะ อืมอืมอืม ใจเย็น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 ครับอย่าด่ากันอย่าด่ากัน โอเคครับได้เลย ขออนุญาตไปแบบส่องแบบส่องสาวหน่อยนะขอผู้ชายไว้ที่หลังแล้วกันนะขออนุญาตส่องสาวก่อนแล้วกัน ขออนุญาตแบบดูสาวๆหน่อย สาวน่ารักก็เปล่า อืม สวัสดีครับสวัสดีครับ ใส่หน้ากากไม่ได้ด้วยเหรอ นี่คือตลาดเนาะ ใช่ปะ
ได้ครับ
อ๋อไม่ครับผมมาดูครับพี่พี่ขายเลยครับผมไม่ไม่มี
แล้วแล้วมาดูแล้วพี่ต้องใส่หมวกทำไมอ่ะ
เอา มันที่นี่มันมันห้ามอันนี้เหรอครับ ห้ามใส่หน้ากากเหรอ
ใส่หน้ากากแทงได้นะพี่
ไม่ถึงว่าไงครับ
ของอันดำโอ้
ไม่พี่เอาเดี๋ยวผมถอดให้ก็ได้ครับแป๊บนึง เอาเอาเลยครับเอาเลยเอาเลยนี่
พี่ก็แบบมามาพูดแล้วพี่มาทำอะไรตรงนี้อะหนูถามหน่อย
อ๋อคือผม
แล้วดูดูดูใส่
ผมเพิ่งไอ้นี่ครับผมเพิ่งไอ้นี่
หนูว่าหนูไม่อยู่แล้วหนูไปแล้ว
ไม่ใช่ เอาผมใส่แว่นครับนี่ไงเมื่อกี้ผมไม่ได้ใส่แว่น
แล้วพี่มาทำอะไรตรงเนี้ยพี่ขอกระเป๋าหนูบักอะพี่เห็นกระเป๋าหนูปะ
ฮะ
พี่เห็นกระเป๋าหนูปะ
ตรงไหนนะครับ
กระเป๋าถือเนี่ย
เห็นครับ ไม่ไม่เห็นครับไม่เห็นไม่เห็น
ไม่หนู เห็นไหม
ไม่เห็นครับ
หนูไม่อยากตมไปอะตมแล้วมันเข้าไม่ได้อะ
เอา
ใจก็อยากขายยา
เอาส่งมาให้ผมมาเดี๋ยวผมขายให้มา
ได้เดี๋ยวเดี๋ยวหนูขายกันไม่เป็นไร
เอาแล้วสรุปว่าบั๊กไม่บั๊กเหรอครับ
ไอ้มันบักไม่เห็นเฉยๆอะพี่หนูหยิบอะไรก็ไม่เห็นอะ
อ๋อ
แล้วพี่มาทำอะไรตรงนี้อะ
ไม่รู้ครับผมเห็นคุณจอดผมก็เลยจอดตามไง
อ่ะแปลกๆนะแล้วใส่หน้ากากด้วย
เอ้า ไม่มีครับโอเค
เดี๋ยวไปขายรูปต่อแล้วพี่
เจอกันครับ
พี่พี่อย่าใส่หน้ากากอย่างนี้นะพี่มันน่ากลัว
อะ น้องพี่ถอดน้องก็กลัวพี่อยู่ดีอะน้อง น้องไม่ต้องมาบอกหรอกว่าพี่ใส่หน้ากากแล้วมันน่ากลัวอะน้องถอดพี่ถอดน้องก็เอ้ยอะไรเนี่ย
ก่อนหน้านั้น
ลงเซตไปไหนวะลงเซตอะ
มันจะรู้สึกผิดอ่ะ
ต้องพูดนะ
กูกูจะบอกให้
โยโยนี่
มันจะรู้สึกผิดเป็นตลอดชีวิตมึงอะ
บอกว่าเคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว
กูกูเคยผ่านที่กูตัดสินใจพลาดมาแล้วนะกูได้
ก็ไม่เป็นไรก็ไม่เป็นไรก็ก็ในอนาคตก็พวกพวกมึงก็คิดเอาแล้วกันว่าจุดยืนของพวกมึงอ่ะพวกมึงควรรักษาไว้หรือพวกมึงควรปล่อยไป
บอก
เออถ้าเป็นอย่างนี้ทุกวันก็นั่นแหละ
เอาง่ายจุดแบบนี้มีคนอยากอยู่
ถ้ามึง ตัดสินใจผิดก็เหมือนความรักอ่ะ ถ้าความรักมันทำให้มึงต้องพักใจอ่ะ
ไม่เป็นไรผมขอหาขอหาคนหายก่อน
ไปก่อน
เบต้ามันคิดดีใช่ไหมอันนี้ถามสาระ
คิดดีคิดดี
แต่ก็ไปเลยไปไหนก็ไป
ไปไปเลยไปเอามันไปกระเตนไปกระส
ใจเย็นใจเย็น
ตีน
โลน้อง
ใจเย็น
เมื่อกี้กระตือปีร้านเสื้อน้องลงรถมาคุยหน่อยเอ้า
ไปแล้วจ้า ไอ้เหี้ยกูโดนลูกใหญ่แจ็คไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ย ไปแล้วจ้า จำเราไม่ได้จำเราไม่ได้จำเราไม่ได้ ไปแล้วจ้าสวัสดีครับ เอ้าไม่มาสลายตัวไวยังวะ ไปไหนกันนะ เอ้า
เขาทำงานอยู่ข้างใน
ไปไหนวะ
นานแล้วเริ่มนานแล้ว ตอนเขา
อุ้ยเหี้ยลืมใส่หน้ากาก ทำอะไรกันวะ อ๋อเขาคุย เขาคุยกันหรือเปล่าอะ คุยแก๊งหรือเปล่าใช่ปะ ไม่ไม่ได้ไม่ได้ใช่เรานะ ไม่ยุ่งดีกว่าไม่ยุ่งดีกว่าไม่ยุ่งดีกว่าเฮีย โทษทีโทษทีนึกว่าเป็นกิจกรรมไงขอโทษครับ
อิ่มแล้วอื่นแล้ว ทำอะไรไม่ถูกตอนเนี้ย
คิดถึงเตียงนอนหรือเปล่า
น่าจะใช่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับขอบคุณครับผม เฮีย มีมีตรงมีมีแบบโตโตอยู่ไหนกันโตโตอะแบบพวกโตโตเอ้ยยังดูกระดาษไม่ครบเลยเฮียพี่กูไปดูแค่กระดาษเดียวเองโดนเช็คก่อน แก๊งเนี้ยเดี๋ยวมาที่หลังเลยน้องแก๊งเนี้ยเดี๋ยวมาที่หลังเลยเดี๋ยวแบบ หักคออ่ะหักคอรออ่ะ อยากเห็นที่ฟาร์มอยู่เห็นเขาบอกว่า ไปเหมืองเมื่อกี้ ทำไมมันถึงน่าไป ดีครับดีครับ ขอบคุณครับเข้าใจฮะ ขอบคุณครับขอบคุณครับพี่ขอบคุณครับผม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 ครับ